ดีนะครับผมโยธินนะครับก็สวัสดีสำหรับผู้นิยมสะสมพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะโดยเฉพาะพระหลวงปู่ทวดนะครับวันนี้ผมมีมาให้ชมกันนะครับเดี๋ยวให้ชมสององค์ดีกว่านะครับจะเป็นเนื้อทองคำผสมโลหะ เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะมาเลยครับ มาเลยครับพระหลวงปู่ทวดนะครับปีศูนย์ห้าของวัดช้างให้นะครับก็จะนำสององค์นี้นะครับมาให้ชมรายละเอียดนะครับซึ่งเป็นเนื้อทองคำผสมโลหะนะครับตามประวัติการสร้างนะฮะโดยพระองค์เจ้าเฉลิมพลพิพังพรนะครับเป็นประธานในการจัดสร้างพระหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าวัดช้างให้นะครับ ก็จะ ได้สร้างเนื้อทองคำนะฮะก็มีจำนวนน้อยมากๆนะครับทองคำนะครับแต่ว่าจะมีทองคำผสมโลหะตามประวัติการสร้างเลยนะฮะจำนวนเก้าสิบเก้าองค์นะครับเดี๋ยวจะลองหยิบออกมาให้ชมกันนะครับว่ารายละเอียดนะฮะขององค์พระเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับคืออันดับแรกนะฮะก็ต้องดูองค์พระเป็นหลักก่อนนะครับทุกคน เราจะมาดูองค์พระเป็นหลักก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ทรงนะครับเนื้อหารายละเอียดนะครับอันนี้นะฮะ นะครับ องค์พระนะครับปึ๊บขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับอ่า นี่นะครับ อันดับแรกต้องพิมพ์ทรงก่อนนะครับผมเพราะพระหลวงปู่ทวดเนี่ยนะฮะเขาจะมีหลายแม่พิมพ์นะครับพิมพ์หน้าใหญ่หน้าใหญ่กลมหน้าใหญ่กลางหน้ากลางหน้ากลางชะลูดนะครับหลายๆแม่พิมพ์นะครับทุกๆคน นะครับแต่ว่ารายละเอียดต่างๆนะครับใกล้เคียงกันเกือบทุกองค์นะครับ นะแตกต่างกันแค่เล็กน้อยนะฮะเรื่องพิมพ์ทรงนะครับส่วนรายละเอียดนะฮะโลหะต่างๆเนี่ยเป็นเป็นพระหล่อนะครับ การหล่อนะครับก็คือหล่อด้วยนะครับ ทำด้วยนะครับผมหุ่นเทียนนะมีหุ่นเทียนต่อนะก้านฉนวนนะครับแล้วก็นะฮะติดเป็นช่อนะฮะเป็นช่อเป็นช่อเป็นช่อช่อหนึ่งอาจจะมีสักสิบองค์ยี่สิบองค์สิบเก้าองค์แล้วแต่นะครับแล้วก็โปะด้วยดินไทยนะฮะโปะด้วยดินเหนียวนะฮะโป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 ะนะครับให้ทั่วเลยนะครับแล้วก็มีปากป่องหยอดน้ำทองลงไปนะครับแล้วก็จะพันด้วย ลวดนะครับเพื่อให้นะครับ หยอดแล้วไม่แตกง่ายนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นชุดในชุดเก้าสิบเก้าองค์นะครับองค์นี้นะครับรายละเอียดนะครับพิมพ์ทรงองค์นี้หล่อออกมาได้ค่อนข้าง สมบูรณ์นะครับ ถึงบางจุดจะติดไม่เต็มบ้างนะฮะแต่ก็สมบูรณ์นะครับอย่างเส้นหน้าผากนะทุกคนมาดูก่อนนะครับเส้นหน้าผากนี่นะครับเส้นหน้าผากเห็นลำไรนะครับแต่ก็ติดนะครับ ติดได้เห็นอยู่นะฮะเส้นหน้าผากนี่นะครับขอโทษนะครับนี่นะฮะเส้นหน้าผากนะครับจมูกนะฮะ องค์นี้ก็จมูกนี่นะฮะโด่งนะครับค่อนข้างโด่งอยู่เหมือนกันนะครับ นะสภาพเดิมนะครับไม่ผ่านการใช้นะฮะเม็ดตาเห็นชัดเจนนะครับจะมีรอยนะฮะบ้างที่แก้มทั้งสองข้างขององค์หลวงพ่อทวดนะครับทั้งสองข้างเลยนะฮะนี่นะครับรายละเอียดนะครับทุกคน นี่นะครับกระแสทองคำนะครับก็เป็นเป็นเนื้อทองคำผสมโลหะก็จะมีโลหะอย่างอื่นผสมอยู่นะครับที่เนื้อนะในความคิดผมน่าจะเป็นเงินนะฮะทองกับเงินผสมกันนะครับ นี่นะฮะ ใบหูฝั่งด้าน ด้านขวาหลวงพ่อนะฮะตรงนี้นะครับสังเกตนะครับว่าตรงนี้จะใบใหญ่ ใบใหญ่นะครับส่วนใบหูด้านซ้ายเนี่ยฮะค่อนข้างเล็กกว่านะครับเล็กกว่านะฮะแต่ก็พอติดได้เห็นอยู่บ้างนะครับองค์นี้ติดได้เห็นนะครับ นะครับบางองค์ก็ติดชัดนะครับบางองค์ก็ติดไม่ชัดนะฮะเพราะเป็นพระหล่อโบราณเป็นไปได้นะครับ หล่อออกมาได้ค่อนข้างสวยสวยมากสวยน้อยแล้วแต่องค์นั้นๆนะครับอ่าปากนะครับปากค่อนข้างที่จะอูมนะปากอูมหนานะครับเหมือนสยะยิ้มนะครับ คางนะครับคางยื่นนะฮะสังเกตที่คางนะฮะคางจะยื่นอย่างนี้นะฮะทุกแม่พิมพ์นะที่ผมดูๆนะฮะก็จะเป็นหน้าใหญ่ อ่าหน้าใหญ่กลมหน้าใหญ่กลางนะครับเนี่ยคางจะต้องยื่นนะครับแล้วคอค่อนข้างลึกนะครับ บางองค์มีเส้นคอให้เห็นนะครับอ่านี่นะฮะเส้นคอนะอย่างบางองค์เนี่ยคอขีดนะฮะอย่างว่าบางองค์จะมีคอขีดตรงนี้ก็จะมีเส้นนะฮะเส้นแซมที่ฐานบัวด้านล่างนะครับ นะฮะ ดูละเอียดนะครับไหปลาร้าต้องชัดเจนนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับก็ต้องดูให้เป็นแนวแบบพระหล่อนะครับไม่ตื้นเกินไปและไม่ลึกเกินไปนะครับ ไหปลาร้านะครับแล้วก็สังกติ นะครับ สังกตินูนหนานะครับนี่ฮะสังกตินะครับนูนหนาเป็นมิติเลยนะครับค่อนข้างเป็นมิตินะครับหลิวจีวรนะฮะคมชัดนะครับแล้วเขาจะมีเม็ดเดือดนะครับเม็ดเดือดตามซอกร่องต่างๆนะครับเม็ดเดือดนะฮะ เต็มไปหมดเลยนะครับบางองค์ก็จะมีเยอะบางองค์มีน้อยเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ต่างกันออกไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตำหนิตายตัวไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ตำหนิตายตัวนะฮะตรงนี้นะครับ อ่านี่คือรายละเอียดนะครับแขนนะครับแขนฝั่งขวาขององค์หลวงพ่อนะครับสังเกตนะครับตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ จะเป็นสันเลยครับเป็นสันลงมา เป็นสันนะครับค่อนข้างคมและเป็นสันเลยนะฮะตรงนี้ชัดเจนนะครับชัดเจนเป็นอย่างนี้ทุกแม่พิมพ์นะครับ นะเป็นสันอย่างนี้ทุกแม่พิมพ์เลยนะครับ ทุกคนนะฮะ นะใต้วงแขนก็ต้องลึกนะครับได้มิตินะครับ อ่าลายจีวรนะครับชัดเจนนะครับสมส่วนนะครับต้องสมส่วนทั้งองค์ดูแล้วเรียบร้อยนะครับ การวางมือนะครับการวางมือขององค์หลวงพ่อนะฮะดูแล้วเรียบร้อยมีมิตินะครับคล้ายๆก้ามปูนะฮะ นะครับคล้ายๆก้ามปูนะฮะก็จะแตกต่างพิมพ์ออกไปเล็กน้อยนะครับแต่ละพิมพ์ก็จะต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เหมือนกันเบ๊ะนะครับ อ่านี่นะครับแล้วก็ถ้าบางองค์ไหนนะฮะที่หล่อชัดๆสวยๆนะฮะนิ้วเท้าตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจน นะครับนิ้วเท้านะครับทั้งสองฝั่งนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็มี ลายจีวรตรงนี้ให้เห็นชัดเจนนะครับ นี่คือรายละเอียดนะครับ ขององค์หลวงพ่อนะครับ ดูนะฮะทุกคนนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นเม็ดเดือดนะฮะเม็ดเดือดนะครับทั่วทั่วทั่วไปนะครับมีมากมีน้อยก็ต้องมีให้เห็นบ้างนะครับเม็ดเดือดนะฮะตามตามซอกจะเป็นเม็ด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 ทั่วไปนะครับ นะฮะแล้วองค์นี้ก็เม็ดบัวจะเป็นบัวแหลมนะฮะเขาจะมีบัวเล็บช้างกับบัวแหลมนะครับองค์นี้จะเป็นบัวแหลมนะทุกคน นะครับบัวก็ค่อนข้างเด้งดีนะครับเด้งได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะฮะ ปึ๊บโอเคนะฮะปึ๊บเห็นไหมครับชัดไหมครับ นี่นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองคำผสมโลหะนะครับ นี่คือรายละเอียดขององค์พระด้านหน้านะฮะแล้วก็นะครับสังเกตนะครับว่า พระหล่อด้วยดินไทยเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะมีคราบขี้เบ้านะครับแต่คราบขี้เบ้าเนี่ยมีทั้งมีมากมีน้อยนะฮะถ้าองค์ไหนที่ไม่มีให้เห็นด้วยตาเปล่านะครับต้องส่องดูตามซอกนะฮะตามซอกลึกๆนะครับว่าจะเป็นข้างๆเอวอย่างเงี้ยตรงเนี้ยนะฮะข้างๆเอวนะฮะตามซอกล่องนะฮะทั่วๆไปอย่างเงี้ยก็ลองส่องดูนะฮะถ้าองค์ไหนเห็นชัดเจนอย่างองค์นี้นะฮะเราก็จะเห็นคราบขี้เบ้าชัดเจนนะครับ นี่นะตรงนี้นะครับคราบขี้เบ้านะครับมีให้เห็นชัดเจนนี่คือรายละเอียดของเขานะครับ คราบขี้เบ้านะฮะแล้วก็สังเกตที่พื้นนะครับ องค์พระนะครับดูค่อนข้างตึงนะครับแต่ผิวนะครับ ผิวจะไม่ค่อยเรียบครับเป็นคลื่นเป็นริ้ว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 เป็นเม็ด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 เต็มไปหมดเลยครับนะลักษณะของพระหล่อนะฮะจะเป็นเม็ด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 ทั่วองค์เลย นะครับผิวเป็นมะละมะละมะละนะครับผมจะไม่ได้เรียบกิ๊บนะครับ นี่นะฮะนี่คือรายละเอียดนะครับอ่านี่นะผิวเป็นเม็ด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 อย่างนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ดูริ้วเป็นคลื่นนะครับ ไม่สม่ำเสมอนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นฝั่งด้านซ้ายหลวงพ่อจะเป็นคลื่นมากกว่าฝั่งขวา นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้กับทุกองค์นะครับบางองค์ฝั่งนี้ก็เป็นคลื่นนะฮะมีบ้างเหมือนกันนะครับอ่าสำคัญทุกจุดนะครับสำคัญทุกจุดนะครับเม็ดดงเม็ดเดือดเนี่ยนะฮะเป็นรายละเอียดการหล่อที่ค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วพระ ชุดที่หล่อวัดช้างให้นะครับผมก็หล่อเสร็จแล้วตัดก้านฉนวนนะครับก็จะส่งโรงงานนะครับตามประวัติว่าส่งโรงงานแสงฟ้าเป็นผู้แต่งพิมพ์นะครับเพราะว่าจะแต่งเป็นทิศทางเดียวกันแล้วก็ดูเรียบร้อยองค์นี้พลิกหลังมาครับผมเห็นไหมครับว่าหลังไม่เต็มอ่าหลังไม่เต็มนะครับ ดูกระแสทองนะฮะเพราะเป็นทองคำผสมโลหะนะครับองค์นี้ค่อนข้างเยอะนะครับ สังเกตนะครับพื้นที่ไม่เต็มอ่านะครับพื้นที่ไม่เต็มนะทุกคน สังเกตนะครับที่หลุมเนี่ยนะฮะเขาจะเป็นมิติเลยเป็นสันเลยครับผม นะฮะเป็นสันเป็นมิติเลยนะฮะดูแล้วค่อนข้างคมชัดนะครับ เนี่ยฮะค่อนข้างคมชัดนะเป็นสัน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 นะดูแล้วเป็นมิตินะครับไม่เบลอนะครับไม่เบลอนะครับถ้าองค์ไหนนะครับมีเนื้อเกินด้านหลังค่อนข้างเยอะนะฮะเขาก็จะแต่งพิมพ์ครับแต่งพิมพ์โดยการเจียตะไบนะฮะเป็นการแต่งตะไบนะครับหลายๆคนก็เรียกว่ารอยตะไบนะนะครับแต่โดยประวัติแล้วเขาบอกส่งโรงงานแต่งนะครับเป็นรอยหินเจียนะครับแต่งมานะฮะถ้าอย่างองค์เนี้ยเขาแต่งเก็บทั้งแผ่นเลยนะฮะค่อนข้างกินเนื้อค่อนข้างไปเยอะนะครับรอยแต่งก็เลยค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับ นี่คือรายละเอียดนะฮะต้องเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ตามร่องผิวที่ไม่โดนแต่งนะฮะเนื้อที่หล่อไม่เต็มนะครับก็ต้องเป็นเม็ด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 เป็นริ้วๆนะครับค่อนข้างคมชัดนะครับเป็นมิตินะครับทุกคนนะฮะเป็นมิตินะครับ อ่านี่นะฮะ ให้ชมอย่างนี้นะครับองค์นี้ นะครับแล้วก็การแต่งด้านข้างนะครับอ่าการแต่งด้านข้างที่ผมสังเกตนะครับก็มีทั้งแต่งแนวยาวอย่างนี้นะครับแนวขวางนะคะแนวเฉียงสี่สิบห้าองศาเฉียงออกเฉียงเข้าสี่สิบห้าองศามีนะครับเพราะผมคิดว่าน่าจะมีช่างหลายคนในการแต่งพิมพ์นะครับส่วนร่องรอยที่หล่อไม่เต็มนี่นะฮะก็ต้องเป็นธรรมชาตินะครับพวกนี้นะฮะธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาตินะฮะการแต่งก็ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะฮะดูนะฮะการแต่งเรียบร้อยเป็นธรรมชาตินะครับ ฝั่งนี้นะฮะดูนะครับ จริงๆจะตรงขึ้นไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็ค่อนข้างใหญ่ขึ้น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 นะครับ แต่ถ้าองค์สวยๆเนี่ยบางองค์นี่หัวจะกระดกแบบคล้ายๆกับหัวเตารีดเลยนะฮะที่มาของคำว่าเตารีดนะครับ นะฮะแต่องค์นี้ก็พอเห็นพอสมควรนะครับเล็กน้อยไม่กระดกมากนะครับ นี่คือรายละเอียดนะครับเห็นไหมเป็นเม็ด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 เป็นคลื่นริ้วๆนะฮะ เป็นตามดนะครับรอยเอ่อรอยใหญ่เหมือนเหมือนผิวมะระนะครับ นะทุกเนื้อนะครับเป็นเหมือนกันหมดนะฮะลักษณะการหล่อหล่อที่เดียวกันนะฮะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันทุกองค์เลยนะฮะผิวมะละมะละนะเป็นเม็ดเม็ดขึ้นขึ้นนะครับบางบางเม็ดนี่นะครับมีในหลุมเนี่ยอาจจะมีหินมีเม็ดหินมีทรายฝังอยู่นะครับในร่องๆนั้นด้วยนะฮะอ่าสังเกตฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็แต่งเรียบร้อยนะครับ เนี่ยการแต่งเขาจะไปทิศทางเดียวกันนะฮะทุกคนเห็นไหมครับ ตามซอกนี่มีเป็นเม็ดเม็ดเม็ดทั่วไปหมดเลยฮะเนื้อดงเนื้อเดือดหรือบางคนอาจจะเรียกว่าฟองอากาศก็ได้นะฮะแล้วแต่นะครับนี่นะรายละเอียดนะครับขอบข้างนะฮะทั้งสองข้างก็จะไม่เท่ากันนะครับอ่าฝั่งนี้นะฮะจะมีรอยเว้าเข้ามานิดนึงนี่นะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับเขาจะมีรอยเว้าเว้าเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นะครับแล้วก็ใต้ก้นนะฮะทุกคน นะครับ องค์ไหนที่แต่งดีๆนะครับสวยๆนะฮะ ก้านนะครับก้านฉนวนนะฮะตรงใต้ก้นเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับปกติเขาจะมีก้านฉนวนใช่ไหมฮะก้านฉนวนติดตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าองค์ไหนแต่งเรียบร้อยดีๆเก็บก้านฉนวนออกหมดเลยนะฮะก็เราจะไม่เห็นนะครับเราจะเห็นรอยแต่งแทนนะครับ เห็นไหมเป็นรอยแต่งนะครับแบบนี้นะฮะ นะครับแล้วก็แต่งใต้บัวก็จะเป็นรอยแนวนอนนะครับ นี่คือลักษณะการแต่งนะครับแบบเรียบร้อยจะเป็นรอยเบอร์ตะไบแบบละเอียดนะครับ แต่ถ้ากดลึกหน่อยก็จะเห็นค่อนข้างคล้ายๆรอยหยาบนะฮะแต่ถ้าเกิดองค์ไหนหล่อได้ค่อนข้างสวยแล้วก็เต็มเนี่ยนะฮะรอยตะไบก็ค่อนข้างที่จะเบาบาง นะครับเบาบาง นะครับไม่ลึกนะฮะอย่างนี้เขากดลึกนะฮะเราก็เห็นรอยลึกนะครับแต่ร่องรอยเนี่ยนะฮะจะเป็นสีผิวเดียวกับเนื้อองค์พระไปแล้วนะฮะทุกคน นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ องค์นี้ก็เป็นองค์หนึ่งนะครับที่ทำออกมาได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับไม่ได้ผ่านการใช้นะฮะองค์นี้นะครับหนึ่งองค์นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ นะฮะพิมพ์ใหญ่ A หลังเตารีดปีศูนย์ห้านะครับเนื้อทองคำผสมโลหะนะครับทุกคนนี่นะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับอีกหนึ่งองค์ก็ จะเป็นองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็เป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งนะครับ นี่นะฮะอีกแม่พิมพ์หนึ่งนะฮะองค์นี้นะครับ นะฮะ องค์นี้จะเป็นหน้าใหญ่กลางๆนะครับผม นะลักษณะนะครับดูรายละเอียดนะครับผมอ่าแต่องค์เนี้ยเส้นหน้าผากติดค่อนข้างชัดกว่าหน้าใหญ่ฝ่านะครับเม็ดตาคมชัดจมูกโด่งอ่านี่ฮะจมูกโด่งเลยครับนะเส้นรอยบากที่แก้มชัดเจนนะครับใบหูใหญ่ฝั่งนี้นะฮะด้านด้านฝาหลวงพ่อใบใหญ่นะฮะติดชัดนะครับตรงนี้ปากอูมหนานะครับผมนะฮะฝั่งซ้ายใบหูนะครับจะเล็กฝ่าแต่ว่าองค์นี้ติดชัดกว่าครับเห็นไหมครับติดชัดกว่านะครับรายละเอียดนะการหล่อนะครับผมนะพิมพ์ทรงใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าคนละแม่พิมพ์กับองค์เมื่อกี้นะฮะแต่ว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ นะพิมพ์ทรงใกล้เคียงกันครับไม่ต่างอะไรกันมากมายนะครับ นะเล็กๆน้อยๆนะครับนะฮะเส้นสังกตินูนหนานะครับ จริงๆตามหนิตายตัวของแม่พิมพ์เนี่ยนะฮะมีไม่เยอะนะครับผมก็เลยจะให้ดูแบบรวมๆก่อนนะฮะรวมๆทั้งองค์ก่อนแล้วกันนะครับนะรายละเอียดรวมๆนะฮะไม่ชี้ ตรงจุดมากนะครับอ่านะฮะ นะครับอย่างองค์เนี้ยเนี่ยฮะเขาจะมี เส้นเว้าตรงนี้นะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวเราขอโทษนะฮะเนี่ยเว้าตรงนี้นิดนึงนะฮะปกติก็จะเห็นเนื้อเกินลงมานะครับตรงนี้นะฮะเนื้อเกินนะครับตรงแล้วก็ตรงนี้นะฮะเนื้อเกินไม่พิมพ์นี้นะครับ ถ้าพิมพ์ที่ติดชัดๆนี่นะฮะจะเห็นเนื้อเกินชัดเจนเลยนะฮะจากรอยเว้าแล้วก็เนี่ยนี่ก็พอเห็นอยู่นะครับ เนื้อเกินจากแม่พิมพ์นะฮะนี่นะครับตรงนี้นะฮะกับตรงนี้นะครับ นะฮะแต่องค์นี้หน้าใหญ่กว่านะฮะ นะครับเส้นเส้นสังกติก็นูนหนาดูเป็นมิตินะครับแล้วก็ริ้วจีวรค่อนข้างคมชัดนะครับ นะดูแล้วเป็นพระหล่อที่สมบูรณ์แบบนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะฮะเส้นเส้นจีวรนะครับเห็นไหมครับนะนะฮะแล้วก็ นะครับ แขนด้านขวาหลวงพ่อนะสังเกตครับเป็นสันอีกแล้วเนี่ยฮะเป็นสันเลยครับเป็นสันเหมือนกันเลยนะครับ การวางมือนะฮะค่อนข้างเรียบร้อยถ้าองค์ที่ติดชัดค่อนข้างวางมือเรียบร้อยนะครับผมดูเป็นมิตินะครับสวยงามนะครับอาจจะมีเนื้อเดือดบ้างเนื้อเกินบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ตำหนิตายตัวอยู่แล้วนะฮะเขาอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะฮะพวกตำหนินะเออโทษนะครับพวกเม็ดเดือดนะฮะอย่างนี้นะฮะเนี่ย ตรงนี้ก็เห็นตรงมือนะฮะเม็ดเดือดนะฮะตามร่องเนี่ยร่องจีวรนะเห็นเม็ดเดือดเต็มไปหมดเลยนะครับองค์นี้บัวก็จะเป็นบัวเล็บช้างนะครับไม่ใช่บัวแหลมนะฮะองค์นี้เป็นบัวเล็บช้างนะครับแต่องค์นี้นะครับทุกส่วนหล่อได้ติดสมบูรณ์หมดทุกจุดนะครับแต่เราจะเห็นบัวไหมครับว่าบัวฝ่ออยู่นะครับ ฝ่ออยู่หนึ่งเม็ดเม็ดฝ่าๆนะครับแต่ด้านพื้นนะฮะพื้นใต้บัวลงไปสังเกตไหมครับทุกคนนี่นะฮะตรงนี้นะครับนี่ตรงเนี้ยนะฮะจะเป็นรอยปื้นๆนะฮะหนกหนกนูนๆตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะนี่คือร่องรอยที่ทำให้หล่อไม่เต็มนะฮะอาจจะโดนจากการที่โปะดินนะเข้าเบ้านะครับนะฮะอาจจะไปกดทับหรือไอตอนที่พันลงพันลวดหรือตอนที่ ต่อหุ่นหุ่นเทียนนะครับอาจจะมือไปกดโดนนะฮะหรือดินกดเข้าไปโดนนะครับทำให้ไปชนนะครับหุ่นเทียนนะครับและสำรอกหุ่นเทียนออกนะฮะก็เลยทำให้ดินตรงนั้นนูนนะครับแล้วหล่อเวลาหล่อก็เลยหล่อไม่เต็มนะครับเราจะเห็นนะครับว่าจะมี นะครับเป็นหลุมๆนะครับมีเม็ดหินเม็ดทรายฝังอยู่ในหลุมด้วยนะครับเล็กๆนะฮะสังเกตนะครับเล็กๆนะครับ นี่ผมพยายามจับนะฮะ <laughs> ให้นิ่งที่สุดแล้วนะครับ นี่นะครับรายละเอียดนะครับองค์นี้ก็เป็นเนื้อทองคำผสมโลหะเช่นกันนะครับ นี่นะฮะรายละเอียดนะครับเป็นโลหะผสมนะครับ นี่นะฮะ เม็ดบัวนะครับนี่ร่องรอยการหล่อไม่เต็มก็ต้องมีที่มาที่ไปด้วยนะฮะลักษณะนะครับด้านหลังอ่ะเรามาดูด้านหลังครับองค์นี้เห็นไหมครับองค์นี้หลังไม่เต็มนะครับ แต่เราสังเกตนะครับว่านะครับ ขอบสันเนี่ยนะฮะ นะครับขอบสันเนี่ยตรงนี้นะฮะไม่มีความคมละเห็นไหมฮะเขาไม่มีความคมละนะฮะแต่เขาจะเป็นมิติเลยครับเป็นมิติลงไปเลยนะฮะดูแล้วเป็นเป็นมิติเป็นแบบดูแล้วสบายตานะฮะเป็นเป็นสันเลยครับผมเนี่ยเป็นสันเลยนะฮะข้างในนี่ก็เนื้อเป็นริ้วๆขึ้นๆนะครับตรงนี้อาจจะมีเห็นรอยนิ้วมือตอนที่กดหุ่นเทียนนะฮะแล้วตรงนี้ฮะเราจะเห็นคราบขี้เบ้าอยู่นะครับอยู่ในซอกเลยฮะเนี่ยคราบขี้เบ้าอยู่ตรงนี้ นะฮะอยู่ในซอกตรงนี้นะครับนะฮะเนื้อเนื้อที่ไม่เต็มข้างในก็จะเป็นเม็ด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 เนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเม็ดขึ้นขึ้นริ้วๆนะครับทุกคนเนี่ยเม็ดเม็ดขึ้นขึ้นริ้วทำให้ดูง่ายเลยองค์นี้ก็ค่อนข้างแต่งนะฮะเยอะเหมือนกันนะครับ รอยกดแต่งนะฮะแบบเจตใบค่อนข้างลึกนิดนึงเหมือนกันนะครับแต่เป็นรอยละเอียดนะครับ นี่นะนี่คือธรรมชาติการแต่งขององค์พระนะฮะมาดูด้านข้างนะครับสององค์นี้แต่งใกล้เคียงกันเลยนะครับอ่า เนี่ยอันนี้ก็แต่งแนวนอนเหมือนกันนะฮะทุกคน เห็นไหมครับ ร่องรอยในการหล่อไม่เต็มมันก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถดูเนื้อได้นะครับความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะฮะนะครับจุดที่ ตรงนี้นะฮะมีเนื้อปูดออกมาเนี่ยนะฮะอยู่ในแม่พิมพ์ที่ว่าดินอาจจะไปดันหุ่นเทียนนะฮะก็เลยจะเป็นเนื้อปูดออกมาอย่างนี้นะฮะบางองค์ก็ชัดบางองค์ก็มีน้อยบางองค์ก็แทบไม่เห็นเลยนะครับอย่างนี้ นะครับเนี่ยตรง ซอกคอก็เห็นนะฮะเนื้อปูดออกมานะครับแต่สังเกตผิวนะฮะจะเป็นเม็ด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 นะครับเป็นคลื่นเป็นริ้วเป็นผิวมาละมาละทั่วองค์เลยนะฮะเห็นไหมฮะนี่คือลักษณะ ธรรมชาติของการหล่อของเขานะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับลักษณะนะครับทั่วองค์เลยนะฮะ องค์นี้ก็ทั้งสองฝั่งนะฮะการแต่งนี่ค่อนข้างเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับนี่ฮะเป็นการแต่งแบบเจียระไบนะครับหรือเรียกว่ารอยตะไบนั่นเองนะฮะหลายๆคนจะเรียกอย่างนั้นนะฮะขอบสองข้างไม่เท่ากันนะครับผมรอยแต่งไม่เห็นก้านฉนวนเหมือนกันนะครับองค์นี้ นะครับรอยที่ไม่ได้โดนแต่งจะเห็นเป็นเนื้อแบบขึ้นๆริ้วๆเป็นเม็ดๆนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่คือลักษณะของพระหล่อนะครับผมนะฮะ ดูลักษณะพระนะให้ถูกต้องก่อนนะครับแต่เนื้อก็จะเป็นเนื้อทองคำผสมโลหะทั้งสององค์นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะฮะพิมพ์ใหญ่หลังเตารีดนั่นเองนะครับผมนะถ้าเกิดข้อมูลเป็นประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วผมก็จะมีไลฟ์สดโชว์ในช่อง TikTok นะฮะชื่อเดียวกับช่องอของ Facebook เลยนะฮะโยธินจัดให้นะครับโชว์พระเครื่องหลวงปู่ทวดสวยๆนะครับหลายๆหลายๆพิมพ์แล้วก็หลายๆเนื้อนะครับให้ชมกันนะครับ นะฮะทุกๆคนเขาสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับผมและหน้าช่องก็จะมี ภาพนะครับให้ชมกันนะครับพระเครื่องที่ผมเก็บสะสมไว้นะฮะทุกคนครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับผมก็เป็นแค่คนศึกษาแล้วก็สะสมนะครับพระ เครื่องหลวงปู่ทวดไว้นั่นเองนะครับอ่าเนี่ยฮะอย่างอย่างนี้นะครับถ้าถ้าเป็นเนื้อทองคำผสมโลหะนี่นะฮะก็มูลค่าสะสมนี่นะครับอยู่ที่ความพอใจเลยครับของเจ้าของนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นเนื้อทองคำนี่นะฮะก็ค่อนข้างหายากนะครับเห็นว่าในวงการมีแค่องค์สององค์เองนะฮะเขาก็ตีมูลค่ากันไว้โอ้โหเยอะมากนะครับ ห้าสิบ เอ็ม หกสิบ เอ็ม สี่สิบ เอ็ม นู่นเลยนะครับแต่อย่างเงี้ยคือทองคำผสมโลหะนะครับ ทองคำผสมโลหะนะครับทุกคนตามประวัติจัดสร้างอยู่เก้าสิบเก้าองค์นะครับ อ่ะขอบพระคุณมากนะครับทุกคนนะครับที่อุตส่าห์รับฟังจนจบนะครับขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับบารมีหลวงปู่ทวดคุ้มครองนะครับขอบพระคุณมากนะครับโยธินจัดให้ครับ